สิ่งที่มันเปลี่ยนไปก็คือว่ามันมีแนวร่วมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ไฟเย็นจึงสร้างตรงนี้ขึ้นมานะครับ เมื่อทุกคนสามารถสร้างผลงานได้ติดหูแล้ว ก็ให้ทุกคนแยกย้ายกันไป เปิดเผยสร้างช่องของตัวเองขึ้นมา เพื่อที่จะได้ช่วยกันเผยแพร่นะ จะได้ไม่ต้องมาติดกับช่องไฟเย็นช่องไฟเดียว ช่องใดช่องหนึ่งนะครับ ขยายสาขากันออกไปทำกันเยอะๆนะ เนี่ยตอนนี้ก็สร้างไปแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็น Fontok Channel องค์ทายชายบ้าน นักรบศิลปะนะ ต่อไปก็อาจจะมีช่องเฟล็กไซเขาก็มีของเขาอยู่แล้วนะ อีกแล้วก็มีช่องโจ๊กเกอร์เนี่ย แล้วก็พอถึงเวลาสุมหัวรวมตัวกัน เราก็มาสุมหัวกันตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นแยกย้าย ก็เผยแพร่กันไปยังช่องต่างๆ ผมยังเชื่อลึกๆว่าสักวันหนึ่ง ท่านเจ้าของช่องต่างๆ จะขึ้นมาพูดเหมือนกับผมเนี่ยนะ เมื่อถึงโอกาสมาถึงนะครับ ผมเชื่อว่านะ เจ้าของช่องต่างๆนะ อาจจะมีฝนตกนะ อาจจะมานั่งด่าแทนขุนทอง อาจจะมีช่องนักรบศิลปะองค์ทายชายบ้านนะ ขึ้นมาด่า เปิด channel ช่วยกันพูดถึงระบอบความที่มันผิดปกติของเมืองไทยนะครับ นะ ช่วยกันนะครับพี่น้องนะ ถือว่าเป็นการสู้ร่วมกันระหว่างการยื่นไม้ต่อรุ่นต่อรุ่นนะครับ นักสู้ก็เช่นกัน ศิลปินก็เช่นกันนะครับ นักตงนักแต่ง อันนี้ก็เช่นกัน ก็ขอต้อนรับโจ๊กเกอร์นะครับ เข้าสู่ครอบครัวศิลปินไฟเย็นนะครับนะฮะ ครอบครัวศิลปินไฟเย็นครับนะ ไฟเย็นเรคคอร์ดต้องมาแล้วแม่นะ ก็คิดจะทำอยู่นะ คิดจะทำอยู่ แต่ต้องทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวกว่านี้นะฮะ